โอ้สวะตะเศร้า ดูแลรถดีขนาด นี่ครับตะลินครับ
วันนั้นก็ยังบ่ทันแล้วอยู่
เออ ขนาดมาแตะเศร้าได้เพิ่น อ่าสวัสดีกันทักทายกันยามเช้าครับผม อรุณสวัสดิ์ที่อุบลราชธานี ครับ โรงงานดินคือเก่าครับ ตากะเก็บครับพี่น้อง อืมตากะเก็บ งานก็อยากเฮ็ดพอยังตีหนีมันหลาย ห้าร้อยพ่อ
รถเวียบรถเวียบ
โอ้ยเนาะรถประหยัดเนาะเออ โคตรประหยัดเลยพี่น้องห้าร้อยแลนมืดมือ โอ้ยบ่ว่าแล้ว นี่ครับ บริการถึงที่ครับเสียศักดาเทียนท่องบริการ ปีนี้สิได้ลงน้ำมันไว้แล่นดินอยู่ แต่ก็บ่ทันได้ เนี่ยดอกเดี๋ยวจังโทรให้เพิ่นเข้าไปเติมให้อยู่ในบาทนะครับ พอดี บ่มีเงินดอกสิโอนเอา อืม อืม เดี๋ยวสิสแกนให้เพิ่น อืม สแกนเด้อพี่น้องบริการ ดีเด้อ มีมีสแกนถึงที่พร้อมเอามาสแกนมา
คนละเครื่อง
เออใส่คนละเครื่องได้ปะ เออ อืม พวกนั้นบ่ทันมาเด้อพวกนั้นเอาน้ำมันใส่สั่น พ่อใหญ่ไล่ครับ ตะชิดอ่ะ
เออมีหลายคนละเครื่อง โอ้
เออ
มีวัสดุแบบ
ของแท้เด้อ
เราอยู่บ้านตัวเราเราบอกให้เขาไปอยู่
ไปพ่อใหญ่ไล่ อืม ไป ไปโลด บ่โอนก็ไปโลด
โอ้สมุนก็ใส่อย่างนี้เบิดแล้วเนาะ
ว้ายสำบายคือยังเรียบร้อยครับนี่ ง่ายครับ มาเติมเติมเทรลเลอร์บ่ อืม เติมเทรลเลอร์เมื่อวานเพิ่นไปขุดสาครับขุดสาอยู่สองมือวะ อืม นี่ โอ้ เติมเทรลเลอร์ครับผม อ่ะทีมงานมื้อนี้ก็น่าจะมีอยู่สี่คัน นะครับ รถน่าจะแล่นอยู่สี่คันห้าคันนี่แหละ แบ่งๆกันไปรถดำ เพราะว่าแมคโครออกพร้อมกันช่วงนี้ มองลงได้ก็ลงมองลงบ่ได้ก็ยังบ่ทันได้ลง
ผมก็อะไรกันแน่นี้
มองลงบ่ได้ก็แล่นหนี <laughs> นารินบอก <laughs> แม่มันบ่หยังได้ลงไปแล้วมันเมื่อยแมคโคร เอาต้นจะย่างอยู่ดาก อืม เข้าไปเอาทางในพุ่นบ่นาริน ทางในพุ่นบ่ บ่ อืม
เอาเท่านึงแล้ว
โอ้มันบ่หมดบ่ เจ็บตาโอ้ยเดี๋ยวสิกินยาแก้อักเสบ กับ ยาพาราเข้าไปอีกก่อน นี่ครับ พกมานำเลยพี่น้อง พกยาครับผม บ่มากอะ ไอ้บ่ได้เพราะว่า ภาระหนี้สินมันหลาย ต้องหาเงิน โอ้ย ย้อนคำว่าหนี้ตัวเดียวนี่นะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้คนบ่ได้อยู่ได้เศร้านี่ ผู้บ่มีก็ดิ้นรนหา ผู้บ่หาก็บ่มี ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย อืม เรียบร้อยไปแล้ว หลีกเด้อสิฟ้าวไปหลีกเด้อสิฟ้าวไปว่าซั่นว่าเสียงอันออดถอยเพิ่นก็ได้ โอ้ นี่ทางบุรีรัมย์บ่มีได้แบบนี้ นี่ทางอุบลครับเจ้าเดียวพร้อม ฮะ เฮียงก็หยุด นี่ครับคันนี้ที่ผมซื้อเครื่องมาให้ตอนนั้น นี่แหละซื้อมาใส่คันนี้แหละพี่น้อง เครื่องเก่า อ่า หัวฉีดบ่ทะลุบ่
เป็นตัวมาหน้าภาพ
ว่าหน้าภาพ แต่ว่าผู้ใดอยากได้ก็ อะไรมันยั่งๆเด้อ
สตาร์ทได้อยู่
เออคือเพิ่นซ่อมไว้แล้ว บ่เป็นซ่อมดอกประกอบไว้แล้ว
ไอ้ไหนก็มาเอาดิ
ถ้าอยากได้ก็มาซื้อในราคาถูกๆเพิ่นขายอยู่ครับ เพิ่นขายอยู่เด้อพี่น้อง
ได้อยู่
อืมเครื่องมันใส่ได้เปลี่ยนหัวฉีดออก ก็ใส่ได้แล้ว บ่ฮู้ว่า ซ่อมเต็มระบบบ่ผู้ใดอยากได้หาอะไรก็
จุกจิกเลยเปลี่ยนใหม่
อืม รำคาญเนาะ มันมันก็ถามว่าให้เต็มร้อยมันก็บ่เต็มร้อยหรอกครับแต่ว่าผู้ใดอยากได้ เอาไปซ่อมเอาหรือ อ่าอยากได้อะไรมาขอซื้อเอาเบิ่ง พอเราขายอยู่ <laughs> กินน้ำก่อน
มันขึ้นแหน่มันขึ้น
<laughs> เออ
ไปย่างให้ได้ที่ล่ะ ย่างย่าง
โอ้ยเอาสัญญางกะย่างสิ
ย่างย่างบ่ย่างให้กัน
อืม ย่างอ้อมรถนี่แหล้ว <laughs> เอา เอาย่างเบิ่ง มันออกอยู่บ่ย่างก็เลย พ่อพ่อพ่อเดี๋ยว
เนี่ยโคกับจอเสียไอ้
เอามีหยัง
จอตีลังกา
ฮะ
เอาไปเฮ็ดใหม่จอมันกลับกันตีลังกา
เอา บ่แม่นเขาเสียบสายไฟผิดติบ่
บ่จัก
หัวมันมันลวด
ตีลังกา
โอ้
มันจอมันใหม่เบิดล่ะ
เป็นเนียงกับแผ่นเนียงกับเพิ่น
มันเฮ็ดงานไปดี
จอยสติ๊กเขาเอิ้นจอยสติ๊ก
มันเฮ็ดงานไปดีมัน เป็นเส้นตัดปึ๊บมา
เออ
ให้ยุ่นมาโจกเอง
<laughs> บ่พวกนี้มันบ่มาบ่มาเกี่ยวกับระบบดอก
มันบ่เกี่ยวกับระบบมันเป็นจอพวก
เออ
ความร้อนของมัน
มันเป็นดิจิตอลไงพวกนี้
มันมาเฮ็ดไก่กระจกโปดเนาะมันห่อนใส่กันเนาะ
อืม สารพัดแล้วอายุรถนำ
ไปตามอายุของมันเหรอเว้ย
อืม
ถ้าก็ได้ปีเราได้ขายมา อยู่เมืองนอกก็สิสาวปีนผู้จัก
<laughs> บ่แคทตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณวัง เจ็ดเจ็ดเจ็ดยี่สิบนี่แหละ
เกือบสิบ
พวกเรารถเขาซื้อป้ายแดงนี่
อืม
โอ้เลย
รวมอยู่น้ำเฮากับประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีนี่ละรถแคทตัวนี้ เบิ่งปีนั้นติล่ะปีนั้นปีใด นี่
เบิ่งนั้นก็ได้ตี
โอ้เมื่อยแล้วบัดนี้เอาเปลี่ยนกัน
โอ้ยวันนั้นก็เท่าก็เบิ่น
เออเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไป
<laughs>
โอ้ยมันหลอนพุ่นล่ะ
ร้อนใช้ผลกระเบื้องแน่ผลตั้งเต็ม
อืมเอา
ถ้าเฮ็ดเฮ็ดให้มันเรียบร้อย
เออ
ถ้าบ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ด
คันบ่เฮ็ดคือบ่เฮ็ดตักดินเลยดิ
อ่า
คันเฮ็ดทีเดียวพันแนนเด้บัดนี้
แม่นยังไม่ทั้งแงนอยู่นั่นเห็นบ่
อืม
สามมื้อเลยสามมื้อ
เมื่อวานแล้วเราบอกขุดสาเขาเจ้า
บ่แล้วได้หนีมาซื่อ
อันอยู่อันบ้านน้อยแสงจันทร์นะ
มันน้องสนุม
เอารถคือจอดอยู่น้อยแสงจันทร์ซั่นเงามาจอดไว้หันซื่อ
รถล่างบ่
เออ
โอ้มาเฮ็ดยาง
โอ้
เอามาเฮ็ดยางก็เลยจอดที่มัน
โอ้
คนที่มันน้องสนุม
โอ้
โอ้ยดินให้หน้ายังเป็นตมอยู่เนาะให้กันไปลุย
มันก็ปั่นคู่บ่ได้อะติ
ได้อยู่แต่ว่ามันก็เวลาเฮ็ดงานมันก็เปียดหน้าเปียดหลังลงมาล่ะดินบ่อยู่บ้านไหลลงเกือบตกสาข่อย
เป๊ะเป็ดเป๊ะเป็ดอะเออ โอ้
ดินพังลงโอ้ยห่ามึงเลยว่ะ
ดินบ่ทันแน่น
เออดินทรายเนาะ หายืนขุดลงเครื่องแท็กพุ่น
อืม อุ้ยใครตัวรถบ่จม
เออบ้านขุดเห็นขุดกว้างหกเมตรบ้านนี่
เออ
ช่วงเฮามาขุดมาทั้งยหน้าแรกบ่เป็นหยังเดียวมันดินน่ะหนาเต็มบ่
ครับ
บ้านเฮาตีโค้งไปที่บ้านรอบตีกลับที่บ้านนี่
อืม
เพราะว่าส่วนเฮาขุดไปแล้วเกือบสามเมตรเป็นบ่ล่ะ
เออ
มันก็ย่างแต่ผลมันก็ยังบ่หลายบ่ละบาท
ตัวเฮาสิหมุนรถดึงนี่ติ
เออบ้านเฮาย่างขุดกลับไปมันมองมันสิแล้วมันบ่บ้าน ตีโค้งกลับไปบ้านนี่ ดินมันยังบ่หลายมันบ่
เออ
มันก็พังที่ละบ้านนี่พังก็อยู่รุ่งเรื่อยอยู่รุ่งเรื่อย
ดิน ดินผ้าหักลง
เอ้ยดินพังหักลงมันเกือบรถไหลลงสา
เอ้ยอันตราย
พังพังซื้อดอก
นรินทร์ว่าเกือบเกือบตกสาว่านว่าซั่นนะ
โอ้ย เกือบไปสู้เหตุการณ์ฟรีเลยว่ะ
เออ เกือบได้เอาแมคโครไปดึงกันที่
เฮ็ดบ่ว่านี่ ขุดไปดอกน้องที่สามขุดมาได้ ฝ่ายเดียวตีกลับโค้งกลับขึ้นบัน เฮ็ดบ่ได้เว้ยบาด
นี่ถ้าคนบ่มีประสบการณ์ก็เรียบร้อยแล้ว
ดินมัน ขุดเขาฟังสาน่ะขุดมามันก็ใส่ขี้เป็ดเนาะ
เออ
ไหลลงไหลลงบ่ไปเอา
มันบ่มีดินเหนียวพอได้อันดึงกันไว้ติ
เออ ดินเหนียวอยู่ลึกพุ่นบาด
อืม นี่ครับ
เจ้าของเราว่าหัวมันเป็นบ่ล่ะว่าซั่นดอก
เออ
ก็เลยถามว่าเฮ็ดจังไดล่ะว่าซั่นดอก ห่วย เราก็ถามบ่เคยมาเจ้าเฮ็ดจังได๋ซั่นห่วย คันบ่เฮ็ดมันก็อยากแล้วเนาะเขาก็ว่าจังซี่
เออ
อยากแล้วมันก็งานออกมามันก็สิเป็นลักษณะนี้ข้อยว่า
เออ
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ว่าซั่นดอก ห่วย
ดินกับปั้นบ่อยู่บัดนี้
บ่ดินคู่มันอยู่อยู่แต่ว่าฟังสามัน
เออ มันมันบ่เป็นทรงให้
เออมันมาเป็นรูปเป็นร่างขา
เพราะว่ามันโยดลงไปเรื่อย
อยู่ลงไปเรื่อย
อืม
เราก็ว่าห่วย มันเป็นเนี่ยน่ะกูก็อยากออกซะก่อนแล้วหรอวะ
ให้มันแห้งก่อนเนาะ
ให้มันแห้งจังบ่เฮ็ดให้ข่อยไหม้แล้ววะ
อืม มันแห้งผัดเห็นเฮาเฮ็ดผัดสิว่างามเลย
เนี่ยบัด
โอ้ยจังซี่เฮ็ดแต่จังซี่แต่ที่แรกก็ดีกว่าผัดสิว่าล่ะ
เฮ็ดจังไดบัดเฮ็ดจังซี่ไปเจ้าก็สิว่าเจ้าก็ เงินหลักหมื่นบ่ได้จ้างข่อยว่าซั่นดอก
อืม อืม
กูก็เฮ็ดข่อยก็จักแล้วอยู่ข่อยก็ว่า
เออ
ข่อยก็เข้าใจเจ้าคือกันข่อยก็ว่าจังซี่มัน
เฮา เฮาก็อยากได้เงินอยู่เรื่องอยากได้เงินติ
แม่น
แต่มันอันตรายกับเฮาบัดนี้
แม่น บาดงานออกมามันก็สิเป็นลักษณะนี้ข่อยก็ว่า
เออ
เจ้าสิเสียเงินบ่น้ำใจบ่สมใจว่าสิว่าข่อยว่าเนาะ
เออ
ข่อยก็เห็นใจเจ้าคือกันว่าซั่นดอก
นี่ครับ
โอ้ยเศร้าซะก่อนเถอะว่า
เอ้ยเศร้าซะก่อนดูติ มื้อนี้ก็
คือน้ำเจ้าคือกันนี่
ออกมาตักดินนะเนาะโอ้มันเฮ็ดเฮ็ดยากมันก็พอทนเด้มัน
เห็นเจ้าเมื่อวานเจ้าเกือบตกขาแล้วว่ะ
เออ ต่างคนต่างเห็นใจกันติ
เนี่ย
ดีแล้วละออกมาให้มันแห้งก่อนยังเข้าไปเฮ็ดใหม่ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้องเอฟซี
เดี๋ยวโทรมาหาเพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปนำเพิ่นมาเฮ็ดนาอยู่
ที่เขามาติดตามรับชมครับ
ข้อยก็ไปลุยอยู่ผู้เดียวไป
ฝากไว้นำครับผม ช่องร็อกกี้อินดี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องเด้อ บ๊ายบายครับ
เพิ่น งานไปต่อ